<laughs> มาค่ะพี่น้องมานี้มากินค่ะ ตำบักหุ่ง สุดยอดเลย มื้อใดมื้อใดก็กินแต่ตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ บ้านเฮาเนาะ
อีสาน ของแท้ กินบ่ได้กินตำบักหุ่งมันนอนบ่หลับ สมัยแต่ก่อนกลางคืนก็ลุกมาตำย้อนมาเสีย
มาไปเบิ่งนั่งแล้วถึงมากิน
ครับลูกชิ้นหนึ่ง
มันต้องเป็นตลาดนะ
โอ้ยมีแต่ปิ้งแต่เก่าเนี่ยหูจักมันหนึ่งขาย หมูจักมันหนึ่งเด้อปิ้งย่างเดียว ทอดกระบ่รู้เนาะแม่เนาะ ทอดกระบ่ทอดคนแต่เก่าฮะ เพิ่นบ่ฮู้ ฟังกูมื้อเลยจุ่มปูดจุ่มปูดโอ้ยแซ่บหลายลูกชิ้นทอดเพิ่นว่า
ทอดปิ้งย่างเลย
ผักนี่ก็ปลูกเองค่ะพี่น้อง
จ้ะ ปลูกว่าปลูกให้กินแน่นอน มีคนปลูกให้กิน แม่นบ่ ฟ้าวกินเสีย
เรียกใหม่เรียกมือ
ทอดแซ่บ
คุณสนับสนุนความอ้วน อาหารก็มีประโยชน์มีประโยชน์ กินกับไปอันใดก็อ้วนอันนั้น <laughs> กินหน่อยก็อ้วนกินอะไรก็อ้วน
ได้กินก็อ้วน
ได้กินก็อ้วนตอนนี้กำลังเร่งค่ะเร่งให้ถึง100ทำสถิติ ทำสถิติสิไปเดินซ้ายนะคะ คันได้120นี่สิไปเดินซ้าย120นี่ไปเดินซ้ายเลยจ้ะ
กินไป
เดินสายยังหูปะคะ เดินสายประกวดนางงามเห็นไหมคะ พอคือบอ ใกล้สิได้ละเด้
สาวน้อย100 โลบอก
120ขึ้น
เป็นธิดาช้างไม่ได้นะไม่ถึง910ขึ้น เอา90ขึ้น
120
109
บอก
120 ใคร ผัดมีสีชมพู
สวนมา
พักหนึ่งด้วยแม่พักหนึ่งโหระพาหนึ่ง สะเดามันเนี่ยหั่นสะเดามันพูดไป ผู้ใดอยากได้สะเดามันละร้านอยู่ร้านตัวทุ่มรัดเด้อเขามาเอารถแจกฟรีว่าลืมบอกยายก็เอาเนาะ สะเดาอยู่หน้าร้านเด้อมาเอารถเด้อฟรี
อิหยัง
ไม่ไหว
กินกล้วย <laughs> นี่พี่นะ
โอ้ยยังนี่เอาลงเลยมันบายแล้วแม่บายแล้วของเจ้าเนี่ย
อืมเอาลงให้กิน
ทั้งปูสีน่ะดอยลงเลยดอยเอาเอง ถ้าดอยเด้อปูก็ยกมือใส่หัวเก่าโลด
มันยากดอกจะถอยไปบักเต้ดอก
โว้ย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 ผมดูนี่กะกิน
เออมันมีสองวีอยู่ดอกนะเยอะแยะกัน
โอ้ยกล้วยทั้งนี้ยังบายเอาลงในตู้เทศนะเจ้าไปกินขึ้นเดียว หนูอื่นมาเฮือคน ปูสีเอาลงได้แม่เอามันก็หมดดอก
สะเดา
สะเดามัน สะเดากินแล้วแซ่บ
แก้ความดัน แก้เบาหวาน
ฮะสะเดามันก็แก้เบาหวาน มันผู้ว่าเป็นเบาหวานที่ไหนก็กินหลายอีกว่า แก้เบาหวานจังไดคนบ่เป็นเบาหวานก็กินหลายจ้ะคะ เอา ของกินนี่ค่ะกล้วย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 
ก็หมายความว่ามันลดน้ำตาลในเลือด
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ต้นหนัก
อุ้ย20
มันไม่ด้วยอะไรด้วย
นี่ก็
นี่ต้นหอม หอมป้อม อุ้ย หอมป้อม
ปลูกเอง ปลูกเอาเอง ตอนนั้นนี่กันเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเรารีบจีจอกันเด้อ ตรวจจากบาทก่อน ลองมือตากัน
แม่เบิ่ง
<laughs>
ลูกมัน
ลูกออด
น้ำเนียนเป็นเกลือ
น้ำแรง
เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ